สวัสดี FC เบิร์ดทุกคนเนาะมื้อนี้มาพบกับสอง Aoxay ซึ่งว่า Aoxay จะพามาเปิดคลิปอยู่บนตึกเบ็ดเนาะบนหาปลากันน้ำยา Aoxay ก็มากับรถซูเปอร์ตัวนี้เนาะไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ Aoxay บ่ได้มาตึกเนาะมีแต่หัวหน้ามาตึกเบ็ดแต่ว่ามาชมบรรยากาศหมานอยู่บ่
อืม
นี่บนสถานที่พักเศร้าเนาะ
ได้แต่ ปลานิล
ตึกเป็ดได้ปลานิลบ่
อืม
โอ้หมานอยู่เด้ซั่น
ปลาในบ่ได้นะเนี่ย
โอ้นี่ตึกชิงหลิวก็ได้ด้วยแถวนี้เนาะ
เออปลาในบ่กินนะมัน
ปลาในบ่กินเนาะ
มันพายได้ตัวเดียว
โอ้ ลุงพายได้ตัวเดียว
อืมมันพายได้ตัวนึง
โอ้ นี่กลางผาตอกผาเต็นเนาะสบาย
เดี๋ยวสบายสำนาละ
โอ้อันนี้เพ่เลยเนาะ
เท่เลย
เขาว่าเด็กน้อยมาเก่าหลายคน
เป็น
ดงไปจักหลังนี่หลายหลังเติบเนาะ
อืม
ได้งัดอยู่ที่
บริงานจักบาทเถอะ
วะใส่ยกให้เบิ่งแหน่จักหน่อยมีตัวใหญ่บ่
เดี๋ยวแต่ปลานิลหน่อยนี่
ว่า โอ้ได้อยู่สายสวยอยู่เนาะ
อืม
พอดีอันนั้นอยู่ อาจารย์แก้วก็มาติ
แม่มา
มา บรรยากาศพี่น้องโฮมเย็น โอ้เย็นสบาย ใส่ก็บ่ได้มาดนแล้วนี่ 2-3 เดือนฮอดแล้วก็ ถือว่าเขาหนาวมาสิได้มาแล้ว มาแปลงตู้แปลงอันนั้นใหม่ก่อน หัวจอมบ่มาเด้ไปเบื้องนั้นเด้
นะ
เออไปตึกอยู่เบื้องนั้นมาแต่มากับไอ้สามนะมื้อมันศุกร์เขาก็มาเนี่ย
ได้วะล่ะ
จังเขาก็ว่าจะได้นะว่าสิแปลงบ่อนใหม่ ตึกกระต่อเนาะพี่น้องใส่เม็ดโฟมปั่นหัวอาหารมื้อนี้ปลาบุกินเบ็ดปานใดพุ่นน่ะอาทิตย์แล้วปลานวลจันทร์เนาะยังก็ได้เบิดปลาใน
เดี๋ยวได้เปล่าเดียว
ติดนี่ปลาบ่ค่อยกินเบ็ดเปลี่ยนเลยติเปลี่ยนสลับเลยเนาะนี่พี่น้องอาหารใส่อาหารเนี่ยอาหารไทยแน่เนาะปน
เอาอันนั้นหมูใส่นี่
อาหารหมูใส่หน่อยนึงเนาะ
ไปตรงนู้น
บ่กอติบ่ท่าน
ก็อยู่แต่ว่า แต่คันกินก็50 50
นอนรับดีอยู่บ่
อยู่
เนาะโอ้ยบ่ได้ถ่ายมาเลยทุ่งมื้อนี้เอ้ผลงานเพิ่นนี่โอ้ได้อยู่ได้อยู่
พอแล้วก็มีได้เกียมแกงด้วย
โอ้นี่นะง่ำอยู่เนี่ย
เออ
นี่
น้อยปลาดุกโคน้
เอ ปลาดุกหน่อยแน่ปลากังปลาคออีกุ้งเนี่ยปลากังตัวนี้มันใหญ่แท้ว่ะ
ของแท้ด้วย
โอ้ เฮ็ดจะได้เอานี่ตึกเบ็ดสิ่งเดียวเนี่ย
เขาตุ่ม
เขาตุ่มอ่ะมันใส่ตุ่มนำเนาะนี่บรรยากาศลุงพายลมก็ไปอยู่
ไปมันหาเราหน่อย มันลงเช้าๆลุกขึ้น
เขียนไว้จะนี่ดีเขาจำบ่นั่นหลายนี่บางคนนี่มันบ่ฮู้หยังเนาะ
มาใส่ก็ใส่น้ำกัน
คือ นะ แกงปลาบ่
แกงป่าแกงป่า
ใส่นั่นเนาะ แกงปลาเพิ่นโอ้ยมีเปียกแน่บ่แม่นสิอยู่น้ำเพิ่นดนอยู่คันทองอันนั้นของผู้ใดตัวนั้นเบื้องนั้น
พี่น้องคุณน้อยของใครก็รู้แหละ
โอ้นี่ตัวนี้ก็เอาสังกะสีมาปาเลยเนี่ย
มัดมุงมัดมากนี่หั่นแหละ
เบื้องนั้น มุ่งๆมางๆเนาะเอามีเสียงกระดิ่งอีกงัวควายอยู่งูพายก็ได้อยู่บ่
เอาได้ไปไหนตรง
โอ้ตัวใหญ่บ่
มันรู้ไปแหละ
งูพายเนาะ
หักลืมก็ช่างมัดไว้
ไอ้หอมก็มาติ
ประมาณเราไปประชุมอยู่ โรงเรียน
อ๋อเด้อ
โดย
มันมื้อหน้าอาทิตย์หน้าพุ่นละจังสิได้มาน้องก็คอยมาแปลงบ่เจ้าว่าพะยางอยู่ใต้อันปิ้วบ่ได้บ่จัก
มาให้ทีมงานเด็กบ่คบกันก็บ่คือ
บ่ครบก็บ่ม่วนแน่เนาะ
โอ้ยทิปแล้วซอยก้อยโอ้สมควร
แม่นที่เดียวนะ
เออ
สู้ก็ว่าได้นวลจันทร์ก็ได้ปลาในก็ได้ดูที่เดียว
มันจันได้3ตัวตัวละโลปลายมันตัวละ
ก็ เด้อโอเคโอเค นอนไปแวะเบิ่งลุงพายหน่อยหนึงก็สิออกเมือ โอ้พี่น้อง บันยากาดคนตึกเป็ดเนาะ อยู่เบื้องนั้นนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ให้ซูมเบิ่ง ตั้งแคมป์ปุกตูบพุ่นเนาะ บันยากาด คักหลาย นี่อยู่กองต้นไม้นี่ก็มีพี่น้อง ใช่ละ กันทอง นี่ ไปส่งเบิ่งเนาะ โอ้ตัวนี้บ่มีไผมาตึกนี่พี่น้อง มีไผมาเลยตัวนี้ โอ้ พูดนะ อยู่พุ่นนี่เนาะ สองคน นี่ บันยากาด มานบ่ สิพาไปเบิ่งบ่อนใหม่เนาะ มื้อนี้ถือว่าอาทิตย์นี้คนบ่หลายปานใด ไปเบิ่งทางลงพุ่นเนาะ สิมีคนหลายทางนั้น พี่น้อง โอ้ อาทิตย์หน้าพุ่นแหละเอาใส่จังสิมา ชมบันยากาด โอ้ได้อยู่บ่ มาหันบ่ เพลงมา โอ้ย คือว่าไผฮู้เอาเพลงนี้ อายุ มาโดนแล้ว เอารถไอ้ยีจอดอยู่นั่นเขาไปตึกอยู่ไสซั่น ไอ้ยี ยีดีเด้ ไอ้ยีนำกระหลวงเนี่ย เออ ได้อะเขาก็ได้อะ เอาก็มา เอาเพลงเฮ็ดมื้อแม่ วันเสาร์
คำนึงนี่
วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
นี่คำนึงนี่
พาลูกพาเมียมาพักผ่อนโอ้ มีความสุขของชีวิต ได้จักโตละ
เออหากมา
หางก็มานี่ อันนั้นแม่นไผปลุกตูบอยู่พุ่น
เฮ้ย
อัน
บักเลิศ
เลือด บุญเลิศเหรอ
เออก็สิ่งดี
โอ้ เสียงดี มานบ่ โอ้เฮ็ดคักแท้วะอันนี้คันทองอ่ะอยู่วะไปทางนี้ก็เรียบนี่
เออ
ไปเยี่ยมยามโอ้ยมาถ่ายคลิปครับเอารถใหญ่ไปส่งบักตูอยู่หน้าเขาไปตีเขามาแวะถ่ายคลิปเลยปาโธคันทองเห็ดคักแท้ฮะไปส่งบักตูอยู่หน้านะแล้วก็ออกมาเก็บภาพรวมๆถ่ายคลิปเบิ่งโอ้สายคันทองเพิ่นเฮ็ดอยู่กุ้งใหม่เลยโอ้ตัวบยานกุ้งใหม่ต้นฮักอ่ะ
เขาก็ญาติตัดออกนะตัดตัดเข้ามาก่อนนะ
ของเฮาอยู่เทิงอ่ะยังบ่กล้าอยู่นะยานมันหัก
แล้วมันสั้นๆมึงอะที่เอาจากสตีมมาตัดออกนะ
ตัดทิ่มเลย
ตัดล้มเลย
เออนี่ตัดมันล่มมาพี่เลยนี่หมานอยู่บ่หมานอยู่บ่
เบ็ดใหญ่นี่บ่ได้ได้แต่เบ็ดน้อย
โอ้สุดยอดเลยเนาะโอ้ปูสาดนอนเลยก็ได้เนาะ
โอ้มันยังลืมมันเอาอันน่ะตั้งวายไว้เลยครับตั้งวายมันนั่งเขาเลยตาย
เนาะ
ไอ้หายบอกว่าอาจารย์แก้วบอกว่าไปเอาตอนสลงอยู่อันน่ะหันมาใส่แม่
โอ้สุดยอดแล้วเออแบบนั้นมันมีคนไปกวนเด้เฮาก็สิได้เฮ็ดอันนึงก่อน
นอนฮะครับโอ้มื้อหน้ามันเอาเสียเบิ่งลูกชายมันตึกเบ็ดปลาดุกนี่ครับ
เนาะ
แล้วตัวนึงว่าซ้ำแขนนี่ซ้ำเนี่ย
โอ้ปลูกเมืองบ่
ลูกเมืองเขาไปใส่นะเขาไป
บ่ ใส่ยกให้เบิ่งแหน่
ใส่เบ็ดปลากังเลย
เพราะเป็นขวัญตาเลยนะ
ใส่เบ็ดปลากังนะ
ว่า
เดี๋ยวเขาไปใส่เบ็ดปลากังแล้วโอ้ยกลับมาจนฮอด10 โมง10 โมงปลายละเขาเรามาตึกไปนะตึกขี้กระเดือนนี่แหละ
โอ้นี่พี่น้องนี่ปลานิลมันออกอยู่นี่เด้นี่เนี่ย
โอ้คนนั้นเป็นปลานิ่นเขาเนี่ยตาย
โอ้นี่บักหลายนี่นี่เห็นหัวโตนี่พี่น้องโอ้โอ้ใส่ปลาพุ่นน่ะปลาคันทองโอเคอยู่ปลาดุกปลา
มื้อหน้าก่อนบ่ใส่เบ็ดปลากังมันนัก
ปลามื้อหน้าสิมาเก็บบรรยากาศนำก่อนซะนะ นี่พี่น้องปลานิ่นนี่ มันแดดออกเนาะนี่นี่นี่ โอ้ นี่นี่เห็นบ่ โอ้ออกหลายเลยคันทอง ซ้ำสี่ดิ่วสามดิ่วเลย โอ้ทองมันจนสิแตกนะแต่ละโตนะ
ก็เบิ่งหัวหารเขาเนอะตึกนี่แหละ สี่ห้าคนมาเนอะแล้วมันล้านปลายมันหัวหารเขาก็200,000ปลายก็250,000
เนาะ
250,000ก็300,000เท่านั้นหัวหารแล้ว
โอ้ยอาทิตย์หน้าจังสิมาตึก อาทิตย์นี้บ่ทันแหละมีเวียกหลายโพด อันนั้นตึกสิ่งเดียววะปลอมหน่อยๆนี่ฟู่อยู่
เออตามที่กระเดือนเนอะป้าไป
โอ้
ยังเมื่อคืนได้เรือยังเมื่อคืนได้แต่สองคันเนี่ย
วะ
ดึงสองคันเนี่ย
ดึงเอาดึงเอาเนาะ โอเคโอเคมันมาเด้อ
ไปที่หอคือไอ้ ถ่ายอะ
แวว เวทายมาแต่พุ่นแหละแต่ไอ้ซุกพุ่นนี่
สบายดีทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าเนาะกดติดตามให้ Aoxay แหน่เด้อขอบใจหลายๆ